พี่น้อง มื้อนี้ตกแลงมา คิดอยากกินแกงจืดหน่อไม้ใส่กระดูกหมูเนาะ
แกงจืดหน่อไม้ใส่กระดูกหมู
อันดับแรกก็ตั้งกระทะร้อน ใส่สามเกลอลงไป เอาสามเกลอใส่ลงไป คั่วให้มันหอมๆ พู้นล่ะ พอแต่หอมแล้วก็ใส่กระดูกหมูลงไป ใส่คั่ว คั่ว คั่วให้มันร่วนๆ จักหน่อยเนาะ เราก็เติมน้ำลงไป เติมน้ำ ปิดฝาหม้อ รอให้เดือด เดือดเราก็ต้มพู้นล่ะ ต้มไปจนเปื่อยพู้นล่ะ ต้มแล้วบัดนี้มาปรุง พอกระดูกเริ่มสุกก็มาปรุง ใส่คนอร์ ใส่ผงนัวลงไป รสดีจักหน่อย ใส่ซอสปรุงรสสีฝาเขียว ซอสหอยไปหน่อยหนึ่ง แล้วปรุงเนี่ยแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้อง ว่าแต่นัว ใส่หวานจักหน่อย พอกระดูกหมูเริ่มเปื่อยแล้วบัดนี้ ซิมเบิ่งแล้ว นัวแล้ว รสชาติมักแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปบัดนี้ หน่อไม้เราก็ต้มไว้จนจืดแล้วพี่น้อง ใส่หน่อไม้ลงไป ใส่กุ้งแห้ง กุ้งแห้งเจ้านี้ได้หลายหลาย ซื้อมาแกงหลายเทื่อเด้อพี่น้อง ทั้งตำกะปิ ทั้งตำอิหยังนี่ ใส่ลงไป น่ะ คนใส่กัน ปิดฝาหม้อให้มันเข้ากันจักหน่อย พอรสชาติ พอนั่นแหละ ปิดฝาหม้อเดือดแล้ว บัดทีนี้ ขั้นตอนสุดท้าย ผักชีโรยหน้านี่ล่ะ เขาว่าผักชีโรยหน้าเนาะ ใส่ผักชีโรยหน้าลงไป คนๆ หอมหวนขึ้นบัดนี้ หิวข้าวบักใหญ่พี่น้อง เฮ็ดทันได้แล้ว พออยากปรุง อยากปรุงเดี๋ยวนี้ อยากปรุงเดี๋ยวนี้ มา มากินข้าวนำกันบัดนี้ แซ่บบักใหญ่